เกิดอะไรขึ้น จั๊กจั่นตัดพ้อรัวๆ คนแห่ให้กำลังใจ เป็นอีกหนึ่งสาวที่อารมณ์ดี และยิ้มเก่งเสมอสำหรับนักแสดงสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริ แถมก่อนหน้านี้ยังแฮปปี้สุดๆ เพราะแฟนหนุ่มนักธุรกิจได้คุกเข่าขอแต่งงานเตรียมตัวรอเป็นเจ้าสาวเรียบร้อยแล้ว เพราะมีแพลนเข้าประตูวิวาห์ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมปีนี้แต่ว่าล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อสาวจั๊กจั่นโพสต์ข้อความเศร้าที่คล้ายว่าจะเกี่ยวกับความรักจนแฟนๆ ออกอาการเป็นห่วง โดยเธอได้โพสต์ข้อความแบบรัวๆกลาง ไอจี อาทิ เดินออกจากบางเรื่องมันยาก แต่ถ้าไม่ถอยออกมาเลย มันจะเหนื่อยอยู่อย่างนั้นซ้ำๆ ชีวิตไม่ยุ่งยากถ้ารู้จักลดขนาดความฝันให้เล็กลง หนีอะไรก็หนีได้ แต่คุณหนีความจริงที่คุณรู้อยู่แก่ใจไม่ได้บางครั้งการยึดติดมันทำร้ายตัวเรามากกว่าการปล่อยไป แยกย้ายกันไปรักษาสุขภาพจิตเนอะ ในขณะที่เพื่อนๆในวงการบันเทิงต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวจั๊กจั่น อาทิ บุ๋มปนัดดา บอกว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะ แต่ส่งกำลังใจให้กอดกอดกอดนะน้อง รวมถึงแฟนๆที่เข้ามาให้กำลังใจสาวจั๊กจั่นมากมาย แม้ยังไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ